โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมเมลาบนะครับ วันนี้ผมจะมาทำตาม request ของน้องๆทุกๆท่านนะครับ ที่ request เข้ามาในเพจของเรานะครับว่า ผมอยากให้พี่หนึ่งรีวิวปืน OA 93 หรือปืนกลเบาเลยนั่นแหละนะครับ ปืนใหม่นั่นแหละ ที่มันแยกคู่ได้อะมีคนบอกว่าพี่หนึ่งเล่นปืนกลเบาโหด น่าจะมีปัญหานะครับ โอ้ อันนะ คนมันโหดทำไงได้ <laughs> ล้อเล่นนะ ไม่โหดหรอกประสบการณ์เยอะกว่าทุกคนนะครับ ก็ <coughs> ปืน OA บางคนลังเลนะครับว่า เอ๊ะจะซื้อดีไหมว่าตั้ง 42,000 เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย ปืนมันจะดีไหม บางคนยังตัดสินใจที่จะซื้อไม่ได้นะฮะ หรือว่าไม่อยากซื้อ ก็เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับว่าสมควรซื้อไหม ก็ดูเอาในคลิปแล้วกันนะครับ โอเค สเปคปืนตัวนี้ก็ <coughs> ถือว่าไม่เลวฮะ power 22 จุดเด่นเลยนะ 2 อย่างสำหรับปืนกลตัวเนี้ย คือ power แล้วก็ความแม่นยำนะครับ จุดเด่นเลยนะครับ power 22 แล้วก็ ความแม่นยำ 59 แต่กลับกัน ปืนแยกคู่อีกปืนหนึ่งคือคิซูวีนั่นเองนะฮะ power 21 แต่ความแม่นยำ 62 นะครับ เอาเป็นว่าได้อย่างเสียอย่างนะฮะ เลือกเอาแล้วกัน แต่ว่า ก็ไม่เลวนะครับสำหรับปืนที่ไม่ใช้ฉายาซื้อ หรือซ่อมนะครับ ยศเหรียญไหนก็ซื้อได้ทันทีครับ ขอให้คุณมี point ซื้อจำนวน 42,000 point นะครับ <coughs> ได้อย่างเสียอย่างนะครับ อันนี้จะได้ความแม่นยำไป อันนี้จะได้ power ไปนะ ก็ เลือกเอานะครับว่าชอบอันไหน แต่คิดว่าวีมันแค่ต้องใช้ฉายานะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้เลย นะครับ หน้ากากผมจะใส่เป็นหน้ากากกะโหลกนะฮะ ที่ใส่คู่กับปืนตัวนี้นะครับ จริงๆใส่กับอันไหนก็ได้แหละ แต่ว่า มีกะโหลกเหลือก็เลย ใส่กะโหลกไปก่อนนะครับ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือหัวกระสุน Full Metal Jacket นะครับ ปืนกลทุกชนิดต้องใส่นะครับ หัวกระสุนแรง 10% นะครับ โอเค มาดูฉายาต่อนะฮะ ฉายาผมจะใส่เป็นลั่น 3 นะครับ ปกติผมจะใส่เป็นสไน4นะครับ แต่ว่าวันนี้ ผมรู้สึกว่า ใส่ลั่น 3 กับปืน OA มัน work สุดละ ก็เลยจัดไปนะครับ โอเค เราไปหาห้องกันดีกว่านะฮะ บางคนยังลังเลจะซื้อดีไหมปืนเนี่ย มันจะดีไหม อะไรดีไหม ก็นี่แหละครับ ดูเอาแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ว่าสมควรซื้อไหม บางคนลังเล โอ้จบแล้วนี่หว่า
Headshot. Chain headshot.
ปืน OA เนี่ยผมว่าปืนเดี่ยวน่าจะ work กว่าปืนคู่นะครับความรู้สึกผมบอกงั้น ปืน OA เนี่ยถ้า กระสุน ปืนเดี่ยวเนี่ยมีเยอะกว่านี้หน่อยผมว่าน่าจะ work เลยนะเพราะว่ากระสุนปืนเดี่ยวน้อยมาก30 นัดเองนะ ถ้าพัฒนาเหมือนกับเป็นพวก KV GSL อะไรอย่างเงี้ยที่กระสุนมัน 40-50 นัด 40-45 นัดอย่างเงี้ยผมว่า work เลยนะครับ
Red team win.
กระสุนเดี่ยวน้อยมากนะครับ30 นัดยิงแป๊บเดียวหมดแล้ว ยังไม่ทันได้มันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องอื่นกันบ้าง ห้องไหนดีห้องไหนดี อีกเรื่องหนึ่ง คุณสมบัติสำหรับคนที่เล่นปืน ออกแนวบูนะที่ขาดไปได้ก็คืออย่างแรกคือมือไวใจนิ่ง ข้อที่2ต้องไม่กลัวตายนะครับ ต้องไม่กลัวตายเด็ดขาดนะเพราะถ้ากลัวตายปุ๊บ ไอ้ความกลัวนั่นแหละจะทำให้เรา อ่อนกว่าคนอื่นเขาในห้องนะฮะ ถ้าเราไม่กลัวบุกไปแล้วก็มือไวใจนิ่งยิงให้โดนโอเค แค่2อย่างนี้ผมเชื่อว่าทุกคนต้อง เก่งแน่นอนนะครับ คือไม่ต้องกลัวตายบุกไปเลยครับคือ ยังไงเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะ คือแบบตายก็ช่างมันไม่เป็นไรเกิดใหม่ นะครับความกล้าจะทำให้ทุกคนเก่งขึ้นแน่นอนครับ ไม่เชื่อก็ลองไปเล่นดูครับ มา ด่าน Burning Hall <coughs>
Okay, let's go.
ความรู้สึกผมบอกว่าปืนนี้มันเบากว่าปืน Kit Super V นะก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแรงหรือมันจะเบาไม่มันจะเบาหรือมันจะหนักกว่านะ แต่ความรู้สึกผมมันรู้สึกว่าปืนนี้มันเบากว่า GSV เนี่ยเดินถือมันรู้สึกว่ามันเบาเนี่ย
Double kill.
นี่ครับบุกมาแนวหน้าเราไม่ต้องกลัวตายนะ เราก็สร้างมันเกิดใหม่ได้ครับ
Helmet protection.
พลาดเองละ เดี๋ยวนะครับนะ พอดีคอมที่บ้านผมมันอัดแล้วมันแหลกก็เลยต้อง ต่อมาถึงบ้านทศกัณฐ์นะครับเพื่อมาทำคลิปให้น้องๆได้ชมกันนะ นี่ครับ เจ็บแล้วตรงนี้เจ็บแล้ว
Double kill.
เห็นไหมครับถ้า damage ขนาดนี้เราทุกนัดก็ แรงเหมือนกันนะ22บวกกับอัตราการลั่นเร็วไปอีก
Triple kill. Chain killer.
ผมถึงใส่ลั่น3ไงเพราะว่านี่แหละทำให้ปืน แรงขึ้นไปหน่อยหนึ่ง
Chain killer. Chain killer.
คิดว่าอ้วกไม่เห็นงั้นเลย โอ้ ขอลาเจ้าไปก่อนเด้อ ปืนนี้เนี่ยถ้าอยู่ต่างพื้นต่างระดับเนี่ย ผมว่าน่าจะใช้คู่น่าจะดีนะ แต่ถ้าเป็นปืนระดับเดียวกันเนี่ยอย่างเงี้ยคือใช้ปืนเดี่ยวดีกว่า เพราะปืนเดี่ยว damage จะ ค่อนข้างที่จะแรงนะใส่คู่กับลั่น3แล้วก็หน้ากากกันโลกอีกแล้วก็ หัวแรงอีกนะครับ ก็นี่เลยครับสำหรับใครที่กำลังจะมองดูอยู่ว่าปืนนี้ดีไหมสมควรซื้อไหมก็ ผมว่าสำหรับปืนที่ไม่ใช้สายยาก็น่าจะดีทีเดียวเลยนะครับ เล่นได้หมดครับระยะกลางไกลเพราะว่าปืนมัน
Double kill.
แรงดีดน้อยนะครับแล้วก็ power ความแรงค่อนข้างจะดีนะ
Triple kill.
สังเกตนะครับว่าเวลาปืนคู่เนี่ยมันจะออกแนวเหมือนกับปืน UC เลยใครเคยเล่นนะฮะ ความแม่นยำคล้ายๆ UC เลยนะครับแต่แค่เยอะกว่า
Chain killer.
อีกอย่างหนึ่งเลยสำคัญก็คือว่าปืนนี้ ลั่นเร็วมาก
Helmet protection.
ได้เปรียบนะครับระยะใกล้ๆเนี่ย ลั่นหัวได้สบายเลยนะฮะ
Chain headshot.
ตัวนี้เลยครับผมว่าสมควรซื้อครับสำหรับใครที่ไม่มีสายยานะ
Chain headshot.
สมควรเล่นเลยนะฮะซื้อไปเลย 43,000 เองนะฮะ ผมว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ นะครับเติมเงินซื้อนี่แหละ เดินมาไม่ดูอะไรเลยเดินออกมาตาย <coughs> ไม่มีปัญหาครับปืนนี้เล่นง่ายๆชิวๆนะฮะ ใครเล่นคลิปติดอยู่แล้วก็ไม่น่ามีปัญหานะครับเล่นง่ายมาก
Double kill.
เข้ามาเก็บ เดธแมทนะครับระเบิด ขาดไม่ได้เลยนะฮะต้องปาเรื่อยๆนะครับ ระเบิดคือตัวทำเกมนะฮะบางที
Chain killer. Chain killer.
damage แล้วเข้าตัวเต็มๆก็หนักเหมือนกันนะครับ
Headshot.
นี่นะครับพวกนี้ชอบเล่นเนียน <laughs> โอ้บัก ยิงไปเลยเนี่ย โอ้โห คนหนึ่งคันหู โอ้ ที่หูดันเลยหูฟังไม่สะเทือน <laughs> มา ระยะไกลยิงให้ดูนะครับมันก็ได้เหมือนกันนะครับระยะไกล เห็นไหมครับไกลก็ได้กลางก็ได้ ใกล้ก็ได้นะครับ จะต้องยิงเป็นชุดนะครับยิงย้ำๆถ้าคลิกค้างเนี่ยหมดสิทธิ์เลยนะครับไม่ได้กิน
Triple kill. Chain killer.
เอ้า เข้าอีก กระพริบมาเลย นี่นะครับปืน OA-93 นะ ใครที่ยังลังเลอยู่จะซื้อไหม ไม่ต้องลังเลนะครับผมให้คำตอบแล้วคือ ซื้อไปเลยนะปืนนี้ก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ สำหรับปืนที่ไม่ใช้สายยานะครับ ซื้อไปเลย แล้วก็ยศด้วยนะไม่จำกัดยศไม่จำกัดสายยาครับอยู่ขนาดไหนซื้อไปเลย ทางเลือกใหม่ของคนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นนะครับซื้อไปเลย
Triple kill. Headshot.
ยิงง่ายนะครับยิงง่าย
Blue team win.
โอเคจบไปแล้วห้องเดธแมท เดี๋ยว ไปหาบอมบางบอมบ้างนะครับ Storm Tube ไปเลยนะครับ แบบนี้ใหญ่ๆนะครับ ให้รู้ว่าระยะไกลมันก็ยิงได้เหมือนกันนะครับปืนนี้
Okay, let's go.
เอา ออกเถอะ <laughs> จบแล้ว ตีวินพอดี ไม่เป็นไร ลักวิว ไป นี่แหละครับสำหรับคนที่ เล่นสายปืนกลเบา นะครับ ว่าจะเป็นคิด หรือว่า OA ก็ตาม ถ้าคุณมีความกล้าที่จะบุกไปก็ยิงให้ได้นะฮะ โอ้ยเสียง โอ้โหสไนรัว ใครได้ยินมั่ง โอ้โหสไนลั่น สไนลั่น8โอ้โห เชื่อเลย ไม่เป็นไรมึงจะโปรรัวขนาดไหนเดี๋ยวมาเจอปืนกูเนี่ย ดับเหมือนกัน นะ โอ้ย บนสองตัว เห็นไหมครับ OA ทุกคนสามารถซื้อได้ครับ ขอแค่คุณมี point นะครับ มี point ซื้อได้ซื้อไปเลยนะ ไม่ต้องใช้ใช้ฉายานะครับ ทุกเจ็ดเหลือหนึ่ง ค้าง กูค้างคนเดียวป่าวะเนี่ย เฮ้ย อ้าว
Bomb has been planted.
แม่งหลุด เราเพิ่งตายแล้ว เหี้ยอะไรเนี่ย มา ผมอยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับ
Okay, let's go.
จะให้ดูว่า เล่น OA เนี่ยต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ บุกไปเลยไม่ต้องกลัวตายนะครับ ตายช่างแม่งเริ่มใหม่ได้ แต่ก็ยิงไม่ได้
Helmet protection. Headshot.
นึกว่าใจนิ่งครับ แม่งนั่งมาอย่างงี้กูใจไม่นิ่งแล้ว กูใจสั่นเลยเมื่อกี้ <laughs> นี่เลยครับ วันไหนลั่นๆหน่อยก็บุกไปเก็บได้หมดเลยนะ ตบ นั่งรอความหวัง มันจะมาไหม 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 ไม่มานะ มันจะมาไหม <laughs> ใช้ระเบิดกับดักดีกว่า มา เพิ่งซื้อมาเดี๋ยว บางคนใช้ไม่เป็นนะระเบิดกับดัก แต่ผมใช้ดูนะ คือลักษณะของระเบิดตัวเนี้ย มันเอาไว้ดักพวกที่แบบ ยังไงอะ พูดไงดี พวกที่แบบเดินไม่ดูอะไรเลยนะ อย่างเช่นเนี่ย เนี่ย ไอ้มุมอย่างเงี้ย น่าแปะไว้ในห้องนะฮะ แปะไว้ตรงประตูเนี่ย เข้าปุ๊บโดนจึบ แล้วก็จะมี ฟังก์ชันคือว่าโดนปุ๊บมันจะสโลว์ครับ สโลว์แบบ เหมือนโดนไดโนเสาร์ตัวใหญ่เป่าใส่อะ วูงสโลว์อย่างนั้นน่ะ คล้ายๆอย่างนั้นเลยนะ <coughs> เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะฮะ ก็คล้ายๆ C5 แหละ แต่เราไม่ต้องกดนะ เนี่ยคือเราแปะไว้ตรงนี้ นี่นะมันจะแปะไว้ตรงนี้ แปะก่อนหนึ่ง บางคนไม่เห็นนะ บางคนเดินเข้ามา โดนเต็มๆก็มีนะ แต่ไม่ตายหรอก damage มันน้อย มันเอาไว้ slow เฉยๆนะครับ นี่แปะไว้ เล่น game การบ้านแล้วกัน แล้วมันลงของ A นะ ปล่อยให้ A ลงไป จะให้ดูนะว่าปืน ไอ้ระเบิดที่ผมแปะไว้เนี่ย มันจะทำงานยังไงนะครับ คือ เหยียบปุ๊บระเบิดเลยนะฮะ ตุ้มเลยนะ แล้วก็ damage ไอ้ความแรงระเบิดเนี่ยจะน้อยหน่อยนึง แต่ว่า มันจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยติด slow นะ โอ้ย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  เข้าห้องไปสิ เข้าห้อง โอ้ชิบหายเอ้ย fail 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 มาก เอาใหม่ เอาใหม่ แต่ให้มันเข้าห้องอย่างเดียวเมื่อกี้ จะให้ดูว่าระเบิดเป็นยังไง
Bomb has been planted.
โอ้ย เป็นไงล่ะ OA หมดแล้วนาย เฮ้ย โอเค หมดแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ ผมประมาท ผมขอโทษ เดี๋ยว แปะไว้ข้างบนดีกว่า
Bomb defused.
แปะไว้ A บอลน่าจะ work เดี๋ยวลองแปะไป A บอล
Mission success. Okay, let's go.
อันนี้ขอการบนเด้อ
Fire in the hole.
ที่น่าติดน่าจะเป็นตรงบันได
Fire in the hole.
แล้วก็ เฮ้ย มันเห็นด้วยว่ะ
Fire in the hole.
ไม่เป็นไรบางคนก็ไม่เห็นเดินลงมาโดนนะก็มี โดนระเบิดห้องลับ โอ้ย มันมาแล้ว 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 มาสิ ลงมาเมื่อไหร่มันโดนระเบิด เฮ้ย ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห เกือบตาย เข้ามาสิจ้า
Helmet protection. Double kill.
มันต้องมาที่บ้านแล้วเว้ย แท่นตัวหนึ่ง โอ้โห มันจะนั่งทำไมเนี่ย กูยิงไม่โดน <laughs> อย่าขยับ กูยิงไม่โดน สัตว์เอ้ย มาแท่นเลยเหรอ มึงมาใหม่นะไอ้สัตว์ กูแปะมันตรงนี้แหละ มาใหม่นะ มาแท่นเลยนะ โอ้ย มาไวไว้รอบนี้
Headshot.
นั่นไงกระโดดระเบิดดังชึบ ใครได้ยินมั่งดังชึบนั่นแหละระเบิดนะ แต่ไม่ตายนะครับ เพราะ damage น้อยมาก อย่างว่าระเบิดนี้มันหวังผลไม่ได้หรอกนะ สวยงามเพื่อนร้อยหมด
Double kill.
โอเคจบไปแล้วอีกหนึ่ง game ก็เดี๋ยว ไปวางไว้มุมอื่นบ้าง
Okay, let's go.
เอาไหนดีวะ เมื่อกี้เอบนเหรอ เอาใหม่ แปะไว้เลย มันน่าจะมีเซ็นเซอร์นะระเบิดตัวนี้มันจะเป็นแบบเลเซอร์แบบยังไง คือวางแปะตรงเนี้ยก็เป็นเลเซอร์ยาวขีดมาตรงเนี้ย คือโดนเลเซอร์ปุ๊บระเบิดเลยน่าจะแรงน่าจะดีกว่า นี่เป็นแค่กับดักระเบิด เหยียบปุ๊บก็โดนอย่างเงี้ย นั่นน่ะโดนระเบิดผมเห็นไหมครับ slow เห็นไหมมันจะ slow เห็นไหมใครเห็นบ้างเมื่อกี้น่ะ นะจะโดน นั่นแหละ
Headshot. Double kill.
A point A point เอาปะล่ะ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 
Go, go, go.
โอ้
Fire in the hole.
ตัวเดียว เอไกล m1887ได้ไปแล้ว เดี๋ยวนะผมว่า
Okay, let's go.
ถ้ามันอยู่เอไกลขนาดนี้นะ แบบว่าแม่งเอไกลแล้วแหละ เพิ่งมาเพิ่งมาใส่ระเบิดอยู่สัตว์ ค่อยๆวนมาแล้ว กูยิงไม่ทัน เดี๋ยว โอเคตามไปแล้ว โดนก็ได้ยินมั้งครับชึบชึบนั่นแหละคือเสียงระเบิดนะที่มันโดนไปเมื่อกี้ ชึบชึบนั่นแหละ อะไรเราโดนระเบิดกูมันต้องเจ็บบ้างแหละ มันเคลียร์ แล้วอยู่โซนบ้าน ยาว เจ็บนิดหน่อย เอ้า กูไม่เห็นหัวมัน เอาใหม่เอาใหม่ เจ็บแล้วยิงไปเลยเจ็บแล้ว ผมพลาดเองอะ โอ้ไม่เห็นหัวมันเมื่อกี้ก็ว่าอะไรสีเทาๆลังเลอยู่ยังไม่ได้กล้าเล็ง <laughs> หัวแม่งนี่หว่า ยืนซะนิ่งเลย เมื่อกี้ถ้าเป็นอาร์คมันกินเรียบไปแล้วนะ นัดเดียวขอนัดเดียวขอนัดเดียวเห็นไหมครับเจ็บแล้วขอนัดเดียว โอ้ยเมื่อกี้ไม่มีคนมาไว บุกแล้วไม่ไหวแล้ว
Okay, let's go.
มาไวอีกรอบดิ ไอ้หน้ากากเอเลี่ยนแดงอะ ไวเปล่าไวครับเรียบร้อยแตกไปแล้ว
Headshot.
โอ้ระเบิด โอ้
Double kill.
เห็นไหม ไม่มี ยืนนิ่งเหรอนายเฮ้ยมองหน้ากูด้วย
Headshot. Fire in the hole. Fire in the hole. Chain headshot.
นี่ไง นี่ไง
Chain killer.
ตายซะหนู เยี่ยมเยี่ยม โอเคหมดทีม หมดเลยครับต้องเล่นแบบไม่ต้องกลัวตายครับบุกแม่งไปเลยครับตายช่างมันเกิดใหม่ได้นะครับ บุกเมื่อไหร่เสร็จก็ ต้องมีสมาธินะครับอย่าใจนิ่งนะ ถ้ามันลงมามันจะโดนระเบิดผมนะมันจะสโลว์นะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง ว่ามันจะลงไหนยิงไหน ผมอยู่ข้างบน มาพอดีเลย
Double kill.
โอ้เหลือสี่ ยิงก็ตายแหละพวก ไปไหนวะ โอ้โห ประสานงานเลยฮะ เดินชนกันขนาดนั้น บีบัก ต้ม ระเบิดเต็มๆยิงสิเอ้างงอะไรเนี่ยยิงดิยิงดิ อ๋อมันเป็นสายกันเหรอ ใช่ป่าวะ เธอไม่ยิงวะมันอะไรเนี่ย เอ้า อะไรของพวกมึงเนี่ย ไอ้นี่ก็ถือปืน <laughs> เป็นเพื่อนกันป่าวะเธอไม่เห็นนะไม่ยิงกันวะ
Okay, let's go.
มาใหม่หน้ากากแดงมาใหม่ หน้ากากเด้งไอ้สัตว์ โอ้โหเป็นดงเลย ไม่เป็นไรตัวเต็งมันตายไปแล้ว รอบนี้ถ้าจะแพ้ฮะ ดูดิ ลูกซองระเบิดปาไปแล้ว เต็มเต็ม damage ปึ๊บอีกนัดอีกสักนัดอีกสักนัดอีกนัดหนึ่ง สักนัดสิ ปึ๊บ แม่งโคตรเจ็บ โอ้เพื่อนระบุไปแล้ว ระบุไปแล้ว ยิงยิงยิง No secret เอ้ยโอ้อยู่ในบีพวกนายอยู่ในบี ท้ายอยู่โซนบีนะฮะ
Bomb has been planted.
Bomb has been planted. ยิง ยิงไม่โดน แต่สองคนคือความหวังของทีม ซ้ายมือ โอ้โหเดินไม่ดูซ้ายเลยเว้ย คู่คนหนึ่งดีคู่คนหนึ่งดี อันนี้กันเพื่อนไว้ มาแล้วโอ้โห ไม่นะ แพ้จนได้ ไม่เอาละไม่บุกแล้ว
All right, let's move out.
ระเบิด แตก
อ๋อ
ถึก
ใช่เหรอ
ถึก
แล้วมันเล่นแค่นั้น
บุกมาใหม่ดิบุกมาใหม่ดิ โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้ ยอมเสียผู้เพื่อกันตัวเองนะฮะ
อ๋อมันไม่มีด่าน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าเข้ามานะ เข้ามาสิเข้ามาดิเข้ามา เข้ามาสิ ฮ่าฮ่าข้ารอเจ้าอยู่ เอามาเลยจุ๊บ <laughs> บินเลย
Headshot.
โอ้ยท่านตัวหนึ่ง เย้ใกล้ โนโนฮอนตุกตุกยิง หนึ่งนะครับ
Blue team win.
โอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ